สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูไอติมกะทิทุเรียนสูตรโบราณค่ะ เนื้อเนียนนุ่มหอมหวานมันอร่อย ส่วนผสมน้อยทำง่ายมากๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงและส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีเนื้อทุเรียนใช้ทั้งหมด 400 กรัม หัวกะทิ 500 มิลลิลิตร น้ำตาลทรายขาว 100 กรัม นมข้นหวาน 50 กรัม แป้งมันหรือแป้งข้าวโพด 3 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา สีผสมอาหารสีเหลือง แล้ววันนี้โบก็จะใช้เป็นพิมพ์ไอติมขนาด 12 หลุมนะคะ ทำออกมาก็จะได้ 12 อันค่ะ ตัวนี้หาซื้อได้ที่ Shopee นะคะ เดี๋ยวโบจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปค่ะ เพื่อนๆสามารถไปกดสั่งซื้อกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราตั้งหม้อ ใส่หัวกะทิลงไป 500 มิลลิลิตร ใส่แป้งมันลงไป 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ในขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะ เราจะคนส่วนผสมของแป้งมันแล้วก็น้ำกะทิให้เข้ากันก่อนค่ะ พอแป้งมันละลายเข้ากันกับกะทิดีแล้ว เราก็เติมน้ำตาลทรายลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ ใช้ทั้งหมดประมาณ 50 กรัมค่ะ แล้วก็ใส่สีผสมอาหารสีเหลืองลงไปนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็เปิดไฟอ่อนๆได้เลยนะคะ เราจะใช้ตะกร้อมือกวนไปเรื่อยๆจนกระทั่งตัวแป้งมันเนี่ยสุกดีค่ะ พอแป้งมันสุกดีแล้วก็ให้เราดับไฟได้เลยนะคะ ก็จะมีความข้นเหนียวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แสดงว่าแป้งของเราสุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักส่วนผสมนี้ไว้ให้เย็นก่อนค่ะ แล้วเราก็จะนำไปปั่นกับทุเรียนนะคะ ต่อมาเราจะมาปั่นตัวเนื้อไอศครีมกันแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อทุเรียนลงไป ใช้ทั้งหมด 400 กรัมค่ะ แกะเอาเมล็ดออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่ลงเครื่องปั่นได้เลยค่ะ ตามด้วยกะทิที่เราผสมแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เทใส่ลงไปได้เลยค่ะ พอปั่นละเอียดดีแล้วเราก็นำไปเทใส่พิมพ์ไอติมได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราหาไม้พายมาปาดตัวหน้าไอศครีมให้เรียบนะคะ ปาดไปอย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เคาะพิมพ์นิดนึงนะคะ เพื่อให้ตัวเนื้อไอศครีมเนี่ยลงเข้าไปในพิมพ์ให้แน่นดีเลยค่ะ พอเช็ดทำความสะอาดรอบๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้ไอติมเสียบได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไอติมที่ได้ไปแช่ในช่องฟรีซ1คืนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาที่ได้จะออกมาเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้เราก็แช่ตู้เย็นมาครบ 12 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันค่ะว่าไอติมของเราจะมีหน้าตาเป็นยังไงค่ะ แกะออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวโบจะลองชิมดูนะคะว่ามีรสชาติเป็นยังไง เนื้อไอติมหอมหวานมันแล้วก็เนียนนุ่มมากๆเลยค่ะ ตัวเนื้อไอศครีมเนี่ยได้รสชาติของทุเรียนเน้นๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูได้ค่ะ สูตรนี้วิธีการทำไม่ยุ่งยากนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ